สวัสดีครับ Komutsu Tips วันนี้ขอแนะนำกันพลามือใหม่ให้รู้จักการทำ dry brush กันเนาะ การทำ dry brush เนี่ยเป็นเทคนิคการลงสีหรือ painting อีกแบบหนึ่ง โดยจะเป็นการใช้แปรงหรือพู่กันกับสียังไม่ผสมอะไรนะครับ เทคนิคนี้จะให้ผลของภาพวาดออกมามีรายละเอียดในลักษณะของการขึ้นโครงเส้นหรือรอยขีดข่วน ทำให้ภาพออกมาดูมีน้ำหนัก แล้วก็มีเนื้องานมากขึ้นครับ สำหรับกันพลาส่วนใหญ่ เราจะใช้เทคนิคการ dry brush นี้กับโครงในสีดำหรือสีเทา เพื่อเน้นร่องรอยหรือส่วนประกอบต่างๆ ที่มันถูกสีดำหรือสีทึบเนี่ยกลืนไปให้กลับมาดูชัดเจนเด่นขึ้นครับ ซึ่งในวันนี้ผมได้นำวิธี dry brush นี่แหละมาประยุกต์ในเป็นแบบของผมให้เข้ากับอุปกรณ์แล้วก็สิ่งที่ผมมีครับ จุดประสงค์ของผมในวันนี้จะต่างออกไปจากการทำ dry brush ของกันพลาทั่วไปก็คือ ผมจะทำในชิ้นส่วนของเกราะข้างนอกของกันพลา เพื่อสร้างรายละเอียดต่างๆ นอกจากรอยของ panel line ที่มีอยู่แล้วนะครับ สำหรับอุปกรณ์หาไม่ยากครับ low cost กันพลาเราจะไม่ซื้อเนาะแอบย่องไปหยิบของภรรยามาใช้อย่างเช่นเคยนะครับ ดูซิว่ามันมีอันไหนใช้ได้บ้าง ซึ่งผมเคยทำไปแล้วในส่วนของการทำ weathering ตัวของ Wing Zero เนาะ อ่ะ นี่มาดูกันว่าใช้อะไรได้บ้าง โห เพียบเลย ก็จะเอาอันนี้ครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้เนาะ เออ แค่นี้ก็น่าจะพอ ไป เราไปเลยดีกว่าครับ ครับ ที่ได้มาก็คืออันนี้คือที่ปัดแก้ม เราจะใช้แทนแปรงเนาะ แทนแปรงหรือพู่กัน ส่วนอันนี้ก็คือที่ทาตา ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรนะ ผมก็เรียกที่ทาตาแล้วกัน เอามาเผื่อไว้ก่อน เอามาเกินเดี๋ยวขาดเนาะ เดี๋ยวขาดแล้วกลับไปย่องทีหลังเนี่ย มันจะไม่ได้มา <laughs> อันสุดท้ายที่จะใช้ก็คือเป็นตลับทาตา เราจะเอามาแทนสีหรือผงสีนี่แหละครับ อ่ะ อุปกรณ์เรามีแค่นี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ กับกันพลาคอสเมติก <laughs> ครับสำหรับในแบบของเราวันนี้ก็คือเป็น เอ็ม จี เอส ดี Freedom Gundam เนาะ เออ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากส่วนที่เป็นส่วนหัวก่อนละกัน ส่วนหัวน่าจะ อ่า เป็นชิ้นงานที่ง่ายที่สุดละ เพราะมันชิ้นเล็กเนาะ โอเค ก่อนอื่นที่ผมจะทำการ dry brush เนี่ย ผมได้เตรียมลงมือเตรียมชิ้นงานไว้ก่อนนะครับ ล่วงหน้า คือผมทำ panel line แล้วก็พ่นเคลียร์ด้านไว้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ นี่ ผมเลือกสีเทาครับ สีเทาเนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะได้ไม่ดำหรือไม่เลอะเทอะมากเกินไปเนาะ จากนั้นเราก็ทำการลงสีที่ตัวชิ้นงานเลยครับ ผมจะเน้นให้เห็นรายละเอียดของส่วนที่เป็นขอบและมุม ให้มันเป็นเส้นๆออกมาคล้ายๆกับการทำไฮไลท์หรือการทำ shading นะครับ เนี่ยเวลาเราเริ่มปัดก็เริ่มปัดกันเลยเนาะไม่ยาก อยากได้ตรงไหนก็ปัดไป แต่แนะนำนะการปัดให้ปัดไปทางทิศที่ทางเดียวกันก่อนนะครับ อาจจะเป็นตัดปัดจาก ขึ้นบนอย่างเดียวหรือลงล่างอย่างเดียวหรือซ้ายหรือขวาอย่างเดียวก่อนนะครับ เพื่อให้ขอบที่เราต้องการเนี่ยมันออกมาเป็นเส้นค่อนข้างจะเด่นชัดตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราถึงก็ จะเกลี่ยส่วนที่เหลือ ให้มันสม่ำเสมอกันนะครับ ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องใจร้อนนะครับ ค่อยๆปัดไปเรื่อยๆ เพราะว่าเวลาเราปัดไปแต่ละครั้งเนี่ย การเกาะติดของผงสีเนี่ยมันจะค่อยๆเกาะติดนะ มันไม่ได้เกาะทีเดียวเลย ให้นึกถึงว่าในกรณีของเอ่อเมื่อตอนคุณผู้หญิงเขาแต่งหน้าครับ ว่าทำไมเอ๊ะเขาแต่งนานจังเลย อันนี้เราจะเข้าใจเลยว่าการที่ค่อยๆปัดค่อยๆปัดไปเรื่อยๆแล้วสีค่อยเกาะเรื่อยๆเนี่ยระดับความเข้มของสีเราสามารถหยุดได้ว่าเราต้องการเข้มมากเข้มน้อย อย่างไหนเนาะเราสามารถทำได้เลย สำหรับในบางจุดที่ตัวแปรง ปัดแก้มของเราเนี่ยเข้าไม่ถึงเนาะเราก็สามารถเติมช่องว่างโดยใช้ ที่ทาตานี่แหละ แตะกับตลับทาตา เอ๊ะอันนี้ตลับอะไรเนาะเออตลับทาตา แล้วก็ล้วงเข้าไปหรือสอดเข้าไปในช่องว่างส่วนที่เราต้องการเพิ่มตัวส่วนที่เป็นไฮไลท์หรือสีให้มันดูสม่ำเสมอใกล้เคียงกันทั้งชิ้นงานนะครับพอเราปัดไปเรื่อยๆเนี่ยจะพบว่าตัวของผงสีที่แปรงครับมันก็จะเกาะติดอยู่ที่เคลียร์บนผิวของกันพลา นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเราต้องใช้เคลียร์ด้านเพราะความหยาบความด้านของเคลียร์เนี่ยจะทำให้ผงสีสามารถเกาะติดผิวพลาสติกได้ดีเลยทีเดียวครับ จุดไหนที่เราคิดว่ามันเกาะเยอะไปหรือว่าเราต้องการเอาออกเนี่ยเราก็สามารถใช้ฟองน้ำนาโนสีขาวครับ สามารถลูบออกได้แต่แน่นอนว่าอย่าลบและแก้ไขบ่อยละกันเพราะการลบแต่ละครั้งเนี่ยมันหมายถึงการที่เราทำให้เนื้อเคลียร์หรือสีเคลียร์ของเราหลุดออกไป ดังนั้นน่ะผงสีที่จะกลับมาเกาะติดซ้ำอีกครั้งเนี่ยอาจจะเกาะได้น้อยลงหรืออาจจะไม่ติดด้วยซ้ำไปนะครับ ก็จะได้มีรายละเอียดที่เป็นในแบบของเรา อีกแบบหนึ่งเออ ใครพอใจกับผลงานแค่ไหนยังไงก็สามารถลองทำกันดูกันได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยปิดชิ้นงานด้วยเคลียร์นะโดยปกติเนี่ยใช้เคลียร์ด้านเพราะว่าความรู้สึกของการทำ dry brush กับความด้านของเคลียร์เนี่ยมันก็จะไปด้วยกันนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครั้งนี้ผมจะขอเปลี่ยนไอ้สีขาวกับสีดำก็เลือกสีเพิ่มอีกสีหนึ่งก็ออกจะเป็นสีแบบดินแดงๆเนาะดินดินลูกรังหน่อยให้มันติดตัวดูซิว่าเป็นยังไงอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะและผมก็จะปิดงานด้วยเคลียร์เงาใช่แล้วครับเคลียร์เงาคือรอบนี้ผมก็จะลองเอาเคลียร์เงาดูว่าออกมาเป็นยังไงเนาะ สำหรับใครที่สนใจว่าเอ๊ะ มันจบด้วยเคลียร์เงาประกอบแล้วการทำ dry brush ของผมลักษณะ แบบนี้ออกมารวมๆแล้วจะเป็นยังไงสามารถติดตามได้ใน episode ต่อไปนะครับของการรีวิวกันพลาบ้านๆสำหรับทริปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอ้อ และที่สำคัญที่สุดก็คือการทำความสะอาดอุปกรณ์สำคัญมากเลยอันนี้ เราต้องทำให้แห้งแล้วก็สะอาดด้วยนะครับ คือเราสามารถใช้น้ำอุ่นหรือน้ำธรรมดาเลยนะครับ ล้างตามด้วยสบู่ หรืออ่าเขาเรียกว่าเป็นครีม เป็นโฟมล้างมือ อ่อนๆเนาะ ชโลมไปบนปลายขนแปรง จากนั้นก็ล้างให้สะอาด สะเด็ดน้ำเรียบร้อย วางให้แห้ง อันนี้เน้นเลยสำคัญก็คือ ใช้แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ราวกับไม่มีการหยิบออกมาใช้อีก และคราวต่อไปแล้วก็จะได้ใช้เข้าอีกเนาะสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่ง ring bell on ผมด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมโตโร่โคมัสึสวัสดีครับ